สวัสดีครับ วันนี้ผมนำข่าวล่าสุดจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาอัปเดตให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวและพี่น้องคนทำเกษตรทุกท่านได้ทราบไปพร้อมกับเรา ซึ่งจะมีข่าวสารเรื่องอะไรบ้างมาฟังไปพร้อมกันครับ เรื่องแรก นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่พบปะเกษตรกรและพี่น้องประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาและหาแนวทางแก้ไข โดยมีผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมณที่ว่าการอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นได้เดินทางไปตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำและแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มณฝายหลวงแม่แจ่ม ซึ่งได้มอบหมายกรมชลประทานดำเนินการขุดลอกตะกอนดินด้านหน้าฝายและด้านท้ายฝาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในลำน้ำแม่แจ่ม รวมถึงให้ดำเนินการศึกษาและวางแผนโครงการก่อสร้างอาคารป้องกันตลิ่งฝั่งซ้าย และฝั่งขวาความยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จากปัญหาการกัดเซาะตลิ่งอีกด้วย นอกจากนี้นายอัครายังได้มอบหมายกรมพัฒนาที่ดินและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สวพส ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนแก้ไขปัญหาตะกอนดินในระยะยาว โดยการสร้างฝายชะลอน้ำบนพื้นที่สูง เพื่อกักเก็บน้ำคืนความชุ่มชื้นสู่ผืนป่าและดักตะกอนดินที่จะไหลลงสู่แม่น้ำด้านล่างขณะเดียวกันกระทรวงเกษตรศาสตร์ยังมุ่งพัฒนาแหล่งน้ำภายใต้โครงการแหล่งน้ำในไร่นา บ่อจิ๋ว เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำทางการเกษตร จึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เพื่อเพิ่มพื้นที่แหล่งน้ำภาคการเกษตรและการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอต่อความต้องการต่อไป
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มครับ
อาหารครูเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับทุกแทบทุกจังหวัดนะครับ ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ย เป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่หาพอจะหาซื้อได้ เช่นพวกตระกูลถั่วห้าตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีงา มีทานตะวัน มีมัน มีข้าวโพด มีกากปาล์ม แล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว แล้วก็มีมิลเลต
ครับผม
มีกากน้ำตาล มีแร่ธาตุ มีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาล แล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด อย่าง
ครับผม
นะครับ
อ่า
และสำคัญที่สุดคืออาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลย
เรื่องที่สอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวง อรรถกร ไม่ปล่อยชาวไร่เดียวดาย ประกาศมาตรการเร่งด่วนดึงสหกรณ์โรงงานอาหารสัตว์รับซื้อข้าวโพด เก้า บาทต่อกิโลช่วยเกษตรกรฝ่าวิกฤต นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่าได้หารือร่วมกับผู้ประกอบการอาหารสัตว์นำโดยนายชยานนท์กฤตยาชเวงอุปนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมผู้ประกอบกิจการอาหารสัตว์ พี ไอ เอ รวมถึงผู้แทนจากอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ พร้อมด้วยนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์ณห้องประชุม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำและสร้างความมั่นใจให้แก่เกษตรกร กระทรวงเกษตรและสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยมีจุดยืนร่วมกันคือการดูแลพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำโดยผลการหารือสมาคมยืนยันพร้อมเปิดโรงงานรับซื้อข้าวโพดในราคา เก้า บาทต่อกิโลกรัมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าเกษตรกรจะมีที่รองรับผลผลิตแน่นอน ในส่วนของกระทรวงเกษตรจะเร่งมอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์คัดเลือกสหกรณ์ที่มีศักยภาพในพื้นที่ปลูกข้าวโพดเข้ามามีบทบาทในการรับซื้อพร้อมทั้งประสานงานกับสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยเพื่อร่วมกันดูแลราคาที่เหมาะสมนอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังจะทำหน้าที่เป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนหากมีกรณีพ่อค้าคนกลางกดราคาโดยจะประสานโรงงานรับซื้อให้พิจารณาดำเนินการอย่างเป็นธรรม นายอรรถกรกล่าวเพิ่มเติมว่ามาตรการนี้ถือเป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและผมขอขอบคุณสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยที่ให้ความร่วมมือกับกระทรวงเกษตรมาโดยตลอด ขณะเดียวกันนายชยานนท์กฤตยาชเวงอุปนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยย้ำว่าสมาคมพร้อมเดินหน้าให้ความช่วยเหลือและปกป้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดตามที่ได้ให้คำมั่นกับรัฐบาลโดยการรับซื้อจะดำเนินการตามนโยบายของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เรื่องที่สาม อรรถกร เผยเตรียมเร่งเจรจาจีน รับมือมาตรการอาจสุ่มตรวจสารซัลเฟอร์ลำไยไทยเพิ่ม เชื่อใช้สายสัมพันธ์ไทยจีนปกป้องผลประโยชน์เกษตรกรได้ นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวชี้แจงถึงกรณีที่ประเทศจีนอาจจะมีการเพิ่มมาตรการในการตรวจสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โซสอง หรือกำมะถันในลำไยของไทยว่า ตนได้รับแจ้งจากทางทูตเกษตรทั้งสองท่านที่ประจำอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วว่าทางการจีนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการสุ่มตรวจจากค่ามาตรฐานที่กำหนดในพิธีสารว่าด้วยข้อกำหนดด้านการกักกันโรคและตรวจสอบสำหรับสินค้าผลไม้เมืองร้อนที่ส่งออกจากประเทศไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ได้ลงนามเมื่อปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่าสารซัลเฟอร์ในลำไยที่เนื้อไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่อาจจะมีแนวโน้มที่จะมีการยกระดับมาตรฐานสุ่มตรวจสารซัลเฟอร์ทั้งเนื้อและเปลือกแทนการตรวจเฉพาะเนื้อ นายอรรถกรกล่าวต่อว่าขณะนี้กระทรวงเกษตรศาสตร์ยังไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวและยังไม่มีหนังสือชี้แจงใดๆมาจากทางการจีนซึ่งถือเป็นช่องว่างที่เราจะเร่งเจรจาขอผ่อนปรนมาตรการดังกล่าวเพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการได้มีระยะเวลาในการปรับตัวโดยวันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสิบแปด ตนได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมการค้าต่างประเทศกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช และกรมวิชาการเกษตรเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับผลกระทบหากมีมาตรการดังกล่าวเกิดขึ้นจริง ผมต้องทำให้กระทรวงเกษตรเป็นที่พึ่งของเกษตรกรไทยและทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ให้เกษตรกรขณะนี้ได้ทำนัดเรื่องเวลาในการที่จะเข้าไปพบกับจีนแล้วซึ่งผมเชื่อว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดีของประเทศไทยกับประเทศจีนที่เรามีการค้าการขายดังพี่ดังน้องมาตลอดจะสามารถพูดคุยทางการค้าเพื่อหาข้อสรุปถึงการเปลี่ยนแปลงมาตรการสุ่มตรวจในลำไยที่จะเกิดขึ้นได้ นายอรรถกรกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาในสมัยที่คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วงนั้นเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนก็เผชิญกับการสุ่มตรวจสาร บี วาย สอง ในทุเรียนไทยที่ส่งไปขายที่จีนจะต้องผ่านเกณฑ์ตามที่จีนกำหนดมา ในขณะนั้นกระทรวงเกษตรมีการเตรียมความพร้อมและรับมือจนสามารถผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ซึ่งการสุ่มตรวจสารในลำไยครั้งนี้ก็เช่นกันตนเชื่อว่ากระทรวงเกษตรมีประสบการณ์ในการรับมือและจะทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบน้อยมากที่สุด นอกจากนี้นายอรรถกรยังได้กล่าวถึงสถานการณ์ลำไยในภาคตะวันออก ที่จะมีผลผลิตออกมาอีกประมาณ สามหมื่น ตันภายใน สองถึงสาม เดือนนี้ตนเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้ทราบถึงปัญหานี้ดีก็คงจะไม่ปล่อยให้พี่น้องชาวสวนลำไยต้องเดินเดียวดายและถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินงบประมาณตนเชื่อว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีซึ่งปฏิบัติหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีจะนำงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของประชาชนมาใช้ในส่วนนี้เพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนลำไยต่อไป เรื่องสุดท้ายของวันนี้ประกาศจุดยืนชัดอรรถกรค้านใช้สารเร่งเนื้อแดงในประเทศชี้ต้องยึดประโยชน์ความปลอดภัยคนไทยเป็นหลักเชื่อทีมเจรจาดีลภาษีสหรัฐอเมริกาจะคำนึงถึงผลกระทบในทุกมิติ นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าตลอดระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีคำถามถึงจุดยืนของตนในฐานะผู้ที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมปศุสัตว์ว่ามีความเห็นอย่างไรต่อการใช้สารเร่งเนื้อแดงในประเทศไทย ตนได้สอบถามจากเพื่อนสส จากหลายพรรคการเมืองซึ่งหลายคนให้ความกังวลต่อการใช้สารเร่งเนื้อแดงในเนื้อสุกรหรือในเนื้อโคจะเกิดอะไรขึ้นจากรายงานหรือผลการศึกษาต่างๆยืนยันชัดเจนว่าสารเร่งเนื้อแดงหลายตัวจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคเช่นการที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นโดยเฉพาะในเด็กและผู้มีครรภ์ นายอรรถกรกล่าวต่อว่าตนในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและคุณพ่อก็เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรกำกับดูแลกรมปศุสัตว์โดยตรงและที่สำคัญประธานที่ปรึกษาของพรรคกล้าธรรม นายธรรมนัสพรหมเผ่าสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเราต่อสู้กับการใช้สารเร่งเนื้อแดงมาตลอดโดยกรมปศุสัตว์ได้ประกาศแคมเปญและดำเนินนโยบายที่มีชื่อว่าอวสานสารเร่งเนื้อแดงในประเทศไทยก็มีการไล่จับไล่สืบไล่ปรับลงโทษคนที่แอบลักลอบใช้สารเร่งเนื้อแดง ผมยืนยันในจุดยืนว่าด้วยความเป็นห่วงสุขภาพคนไทยทั้งประเทศผมไม่เห็นด้วยกับการอนุญาตให้มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงในเนื้อสัตว์ในประเทศไทยเพราะเรามั่นใจว่าสารเร่งเนื้อแดงจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคโดยตรง เมื่อถามว่าจุดยืนนี้อาจจะไม่สอดคล้องกับแนวทางของทีมไทยแลนด์ที่ไปเจรจาแก้ปัญหาภาษีนำเข้าสหรัฐอเมริกา นายอรรถกรกล่าวว่าตนให้กำลังใจทีมเจรจาเสมอ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทีมเจราจา แต่ในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวงดูแลกำกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราต้องรักษาจุดยืนของเรา แต่ตนยืนยันว่าทุกความเห็นที่เราได้มอบให้กับทีมเจรจาไปก่อนหน้านี้ ตนยึดมั่นในประโยชน์และความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยเป็นหลัก ผมเห็นในความตั้งใจของทีมเจรจาที่ต้องการให้ได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ แต่ท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่าทีมเจรจาจะคำนึงถึงผลกระทบในมิติต่างๆไม่ใช่มิติด้านความปลอดภัยอย่างเดียว แต่เป็นทุกมิติที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องคนไทย สำหรับในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ